FairDee พาบินตุรกี
แฟร์ดีพาบินตุรกี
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 กับทริปพิเศษ VVIP ครับ
ทริปนี้รู้สึกประทับใจมากนะครับ ได้มาเที่ยวกับเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ที่เป็นอาชีพเดียวกันสร้างทีมเหมือนกันนะครับ มาสร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ประเทศตุรกีนะครับ รู้สึกว่าทำงานกับ FairDee นะครับ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ไม่มีที่อื่นให้เราเลยนะครับ เปิดใจ 1 ปีสร้างชีวิตดีตลอดไปนะครับ มาเที่ยวกับ FairDee นะครับ ดีสมชื่อครับผม
มีความสุขมากครับที่ FairDee พามาเที่ยวถึงตุรกี ก็ FairDee ดูแลอย่างดีตามชื่อเลยครับ
ก็ มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FairDee ที่มีการจัดทริปดีๆแบบนี้ให้ตัวแทนนะคะ ก็เผื่อ ตัวแทนท่านไหนสนใจสามารถ มา ทำยอดทำเป้า หรือไม่ก็ ส่งงานที่ FairDee ได้นะคะ จะได้มาทริปฮ่องกงด้วยกันอีกค่ะ
ประทับใจมากค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ได้มาเที่ยวต่างประเทศนะคะ ในประเทศตุรกีครั้งแรกค่ะ ก็จากการที่ร่วมงานกับ FairDee มานะคะ ลูกค้าก็มีความประทับใจนะคะ ในโบรกเกอร์ FairDee มากตัวแทนก็ happy มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ได้มาเที่ยวฟรีกับ FairDee ด้วยค่ะสำหรับทริปนี้ประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ
เปิดใจ1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป เย้
สวัสดีค่ะทริปนี้เป็นทริปแรกของพี่ที่ได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะกับ FairDee รู้สึกตื่นเต้นมากและคุ้มมากๆค่ะ กับการท่องเที่ยวในครั้งนี้
ก็เป็นทริปแรกที่มาไกลที่สุดนะคะ แต่ว่าทริปนี้ของ FairDee เยี่ยมสุดๆค่ะ คือประทับใจมากๆค่ะ
ทริปนี้คือสุดยอดเลยนะครับ FairDee จัดครั้งแรก แต่ว่าประทับใจตั้งแต่ มาครั้งแรกแล้วครับ ครั้งต่อไปเราไม่พลาดแน่นอนครับขอบพระคุณ FairDee อย่างยิ่งเลยครับ จัดที่แบบนี้ให้พวกเรา
ค่ะก็ทริปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยวตุรกีเป็นครั้งแรกนะคะกับ FairDee นะคะ ประทับใจมากๆค่ะการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่และอาหารนะคะทุกอย่าง perfect หมดเลยค่ะและคิดว่าจะมาท่องเที่ยวกับ FairDee ทุกๆโปรแกรมตลอดไปค่ะ
เยี่ยมพี่เยอะสุดท้าย
ทริปนี้ต้องบอกเลยว่าประทับใจสุดๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาตุรกี ในชีวิตนี้บอกเลยว่าไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่ ที่มาได้เพราะ FairDee ค่ะ เปิดใจ1 ปีสร้างชีวิตดีตลอดไป
เย้
ทริปนี้ ขอใช้คำว่าประทับใจนะครับ ได้รับการดูแลแล้วก็ ในระดับยอดเยี่ยม นะครับ ทั้งผู้บริหารระดับสูงและทีมงาน คนรุ่นใหม่ โดยส่วนตัวผมที่มีประสบการณ์ค่อนข้างนาน ยอมรับว่าการได้ทำงานร่วมกับ ทีมงานคนรุ่นใหม่ของ FairDee เป็นสิ่งที่ผมไม่ผิดหวัง แล้วก็คิดว่าเป็นทางเลือกที่ผมตัดสินใจถูก มากที่สุด ในการ อยู่ในวงการประกันภัยทีเดียวครับ เชื่อมั่นครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณ ทั้งผู้บริหารที่เข้ามาใกล้ชิดตัวแทน และรับรู้รับฟัง ปรับเปลี่ยนการแก้ปัญหา แล้วก็ ใส่ใจตัวแทนมาก ที่สุดเท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์มาครับ
ถือว่า FairDee เป็นอะไรที่ ให้ทุกอย่างเนี่ย above ความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าคอม ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมอย่างเงี้ยที่จัดขึ้นว่าให้ท่องเที่ยวกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือผู้บริหารใจดีเป็นกันเอง มีอะไรเราคุยได้พูดได้ทุกอย่างเลยค่ะ น่ารักมากรับฟังความคิดเห็นของตัวแทนค่ะ
นี้เรามาในช่วงเวลาพิเศษ FairDee จัดคัดสรรเวลาพิเศษให้พวกเรานะครับ ได้มุมมองที่ ยากนักที่จะมาเจอช่วงเวลานี้ อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมงานกับเรานะครับ ไม่ยากเลยสำหรับทริปดีๆอย่างนี้ครับสำหรับนักขายและก็สุดยอดนักบริหารทุกท่านเชิญชวนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ตุรกีนะครับในทริปท่องเที่ยวของ FairDee ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นการ ได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในโลกใบนี้มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีอีกมากมายครับ
ขอบคุณ FairDee มากนะคะ
ครับเช่นกันครับ
เปิดใจ1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป
สร้างชีวิตดีตลอดไป เย
เย้้
ได้เห็นบรรยากาศดีๆจาก FairDee โบรกเกอร์แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนุกหรือมา enjoy กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามเพจ FairDee Thailand นะครับ แล้วก็แจ้งงานกับเราเยอะๆนะครับรับประกันได้ว่าจะมีอะไรดีๆแบบนี้อีกเยอะแยะในอนาคตครับ
เปิดใจ1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป